วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีต่อจอด้วยสาย Display Port to HDMI นะครับ ต่อจอนะครับ โดยการใช้สาย Display Port to HDMI นะครับ การที่เราจะต่อจอเราต้องดูการ์ดจอว่าช่องที่เราจะต่อจะมีอะไรบ้าง โดยที่นี้เราจะใช้ Display Port เพราะว่ามันมี 3 ช่อง และจอคอมเรามีแค่ HDMI นะครับ ใช้ Display Port to HDMI เราจะต่อจากช่องที่ 1 ไปหาจอคอมนะครับ ก็ต้องดู 2 ช่องนี้ โดยการแยกนะครับ โดยการดูว่าตัว HDMI กับ Display Port จะแตกต่างกันที่หัวนะครับ อันนี้คือ HDMI นะครับ Display Port จะมีหัวที่แตกต่างกัน ที่ฝั่งซ้ายมันจะมีหัวที่ชี้ลงมานะครับ ตรงนี้จะมีตัวแบนๆนะครับ นี่เรียกว่า Display Port การต่อก็คือเสียบเข้าไปตรงๆกับการ์ดจออย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ HDMI ต่อที่จอคอมนะครับ หลังจอคอม แล้วก็ HDMI ตรงนี้นะครับ จะมาต่อที่ช่อง ซึ่งเราก็ต้องดูที่ช่องว่ามี HDMI ไหม ซึ่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมี HDMI ตรงนี้คือ VGA นะครับ มันจะใส่ได้ด้วยกันพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดคอมกันนะครับ นี่นะครับ ภาพก็ขึ้นแล้ว ง่ายๆนะครับสำหรับการต่อจอด้วยสาย Display Port to HDMI นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ